สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินทุกคน เราจะเดินไปไหนดีเนี่ย เราจะเดินไปไหน รถเยอะเดิน น่ากลัวมากเลยทุกคน แบบว่ารถเขาไม่จอดเนาะ เวลาเห็นคนเดินอะไรอย่างเงี้ย อยากจะข้ามไป ซื้อข้าวกินเขาไม่กล้าข้ามเด้อทุกคน รถเยอะมาก อันนี้เขาคงไม่ได้ใช้แล้วนะทุกคนนะ โอ้โช จอดเลยค่ะ สถานีหัวหินไฟสวย มันใกล้ปีใหม่แล้วทุกคน คนก็เลยเยอะ เยอะจริงๆ รถเยอะนะ รถเยอะกว่าคน เดินไปทางไหนก็เดินไม่ได้ เพราะว่ารถเขาไม่หยุดให้ เดินเลาะไปเลาะมาที่เดิม เดี๋ยวไปหากินข้าวกันทุกคน โอ้ยหิวข้าวไหม แต่จะข้ามทางได้ไงเนี่ยก็ ตลกเลยอะ คนก็เยอะเยอะรถก็เยอะ น่ากลัว ข้ามไปเดินเล่น ดูสิกว่าจะข้ามได้อะทุกคน จะไปกินข้าวร้านนี้ อือจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว มีอะไร อาหารไทย ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งในร้านกาแฟแล้วนะคะทุกคน เนี่ยให้ทุกคนดูรถ เยอะมากเลย เฮ้ย จะเดินไปไหนไม่รู้เนี่ย เราจะเดินไปกินข้าวร้านปักใต้นะข้ามถนนไม่ได้ทุกคน มันตลกมากนะเนี่ย รถแบบว่าเขาไม่ยอมจอดให้คนเดินนะนะ จะไม่จอดเลยนะทุกคน ให้คนเดินนะ ตลกมากเลย เนี่ยร้านเนี่ยใกล้ๆเนี่ยข้ามไม่ได้ ฝั่งทางโน้นร้านขายอาหารเพียบเลย เราก็เลยเข้ามานั่งกินกาแฟดีกว่า นี่ทุกคนเราสั่งเค้ก สั่งเค้กแล้วก็กาแฟเย็น ที่จริงหิวข้าวนะ แต่ก็ข้ามถนนไม่ได้ ก็เลยกิน กินเค้กดีกว่า นะ อืม กาแฟเย็น คาปูชิโน่ เค้กมะพร้าว น่าจะอร่อยดูท่าทาง น่าจะอร่อยนะเนี่ยทุกคน ที่สถานีรถไฟหัวหิน มีร้านกาแฟ หน้าร้านกาแฟทุกคน มีเครื่องดื่ม พวกน้ำอัดลม พวกกาแฟ ขนมเค้ก อร่อย นี่ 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 น่าอร่อย ใครมาหัวหิน มารอรถไฟก็สามารถแวะ นั่งรอรถไฟ แล้วก็ดื่มกาแฟได้นะ รับประทาน เค้กเค้กดูดิทุกคน อ๋อ น่าทานมากเลย ไม่แพงนะ ร้อยกว่าบาท สามอย่าง สามอย่างร้อยกว่าบาททุกคน รถเรือเยอะแยะ นั่งชมวิวทุกคน ชมวิว ชมวิว ชมวิวไปเรื่อยๆ อืม เค้กอร่อย เค้กอร่อยไหม เค้กมะพร้าว อืม ดูรถติดเยอะมากเลย อืมจะไปไหนกันเนี่ย รถติดเพียบเลย วันนี้ยี่สิบเก้าทุกคน รถมากมายก่ายกองทุกคนเอ้ยดูสิ นี่คือเมืองหัวหินนะทุกคน เฮ้ยชะอำนะเงียบเงียบ หัวหินวุ่นวาย คนเยอะเกิน ดูรถเนี่ย อันนี้ข้างนอกนะไม่ใช่ข้างในเมือง ติดสถานีรถไฟหัวหิน ร้านข้าวแกงน่ากินมากเลยข้าวแกงปักใต้ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคน นี่ร้านกาแฟหัวหิน สถานีรถไฟ เราก็จะเดินค่ะ โอ้ยเดินทางกลับเดินข้ามไปฝั่งโน้นแล้วนะทุกคน กิน เมื่อกี้กิน เค้กกับกาแฟ ร้านกาแฟ เนี่ย ร้านกาแฟทางรถไฟ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะทุกคน เราก็จะข้ามตรงไหนตรงหนึ่งนะเนี่ย เฮ้ย สถานีรถไฟหัวหิน จุดหมายปลายทาง ไปทางไหนดีโอเคนะคะทุกคน เราก็จะเดินข้ามถนนนะ ข้ามทางรถไฟนี่นะ ลุ้น <laughs> เจอกัน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบาย